ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นมื้อวันหยุดนะครับวันหยุด วันหยุดที่เก้านะครับวัน <laughs> วันหยุดที่เก้านะ วันอาทิตย์ที่เก้านะครับเป็นวันหยุดครับ ก็ รอบนี้นะครับ มีเซียนมาใหม่ครับเซียนมาใหม่ เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้เพิ่นว่าเขามาติดต่อกันอยู่แล้วสี่งวดนะครับ บ่เคยพลาดนะครับ สำหรับเซียน เปิดตัวเซียนใหม่ครับ เพิ่น ส่งตัวเลขแนวทางให้มาครบชุดนะครับเพราะว่าเป็นเลขชุดสี่คู่ เลขสี่ตัวนะครับเป็น ชุดบนล่างครับแล้วก็เป็นเลขชุดสามตัวครับ แล้วก็เป็นเลขชุดบนชุดล่างอีกแยกบนแยกล่างอีกนะครับ เพิ่นก็ส่งผลงานมาให้ เซียนนาดีได้เบิ่งอยู่ครับเพราะว่า ผมว่าถ้าตัวเลขของเพิ่นเขาผมก็ยังคอยสิลงให้นะครับ ก็ผลปรากฏว่าเขานะครับตัวเลขเพิ่น งวดที่แล้วนะครับ เขาเก้าสามนะครับ เขาเก้าสามเต็มๆนะครับ ของเพิ่นเขาเก้าสามเป็นเลขสี่คู่นะครับ ครับเฮาก็จะไปจังคอยไปเบิ่งนะครับ โชว์ผลงานของเพิ่นนำกันนะครับเด้อผมสิ เอาให้เบิ่งแต่ละรอบแต่ว่ามันเป็นเลขเพิ่นให้มาสี่ตัว แต่ว่าเฮาจับคู่เพิ่นจับคู่ให้ หรือว่าเฮาจับเอาก็ได้นะครับถ้า ภายในสี่ตัวนั่นก็บ่บ่หลายคู่นะครับเพราะว่าจับ คู่กันแล้วก็บ่เกิน สี่คู่ห้าคู่นะครับ เลขสี่ตัววิ่นกันนะครับบ่เกินสี่คู่ห้าคู่ครับครับก็จังค่อยไปเบิ่งนำกันครับ ครับก็นี่ก็คือผลงาน ของเพิ่นนะครับรอบที่แล้วเพิ่นส่งมาให้มันสิอยู่ลักษณะนี้นะครับ ครับเพิ่นโทรมาพอดีครับเดี๋ยวรับสายเพิ่นกันครับเซียนนนท์นะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผมเซียนแม่นเซียนนนท์บ่
ครับซินนนท์ครับผม
เซียนนนท์เซียนนนท์อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นคนหนองคายแม่นบ่
คนครับคนหนองคายครับ คนสะไค
โอ้ไปอยู่หุ่นตะดนไปครับ
ห้าเดือนครับ
โอ้ห้าเดือนคำนวณหวยลาวพัฒนานี่มาโดนแล้วยังครับ
กะ ประมาณเดือนหนึงนะครับตอนกะ
โอ้
เขาเขาตลอดนี่ครับเขาเราก็เว้นเว้นคือผิดแล้วครับ
โอ้ ครับผมก็บ่เป็นหยังครับเป็นตัวเลขแนวทางเฮา
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ เป็นอันว่าให้ผมใช้ฉายาว่าเซียนนนท์เนาะ
ครับผม
เซียนนนท์
แต่ว่า ผมที่เน้น
<coughs>
ซีสองนะครับไปซีสอง
ครับผมครับผม
เลขล่าง
ครับตอนนี้ผม
ทั้งบนล่าง
ครับตอนนี้ผมกำลังลง YouTube ตัวเลขของเซียนนนท์ล่ะครับกำลังสิลงให้
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
เอาเสียงเอาเอาเสียงสดเข้าโทรไอ้ YouTube พร้อมครับ
ครับครับอ๋อครับผม
ครับ ครับ
ได้อยู่ครับช่วงนี้ว่างงาน
<coughs> ครับ จังไดก็ยังคอยติดต่อกันเนาะเซียนนนท์เนาะ
ครับผม
ครับส่วนตัวเลขก็ส่งมาให้แล้ว ผมยังคอยสิลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ
ครับ
ครับ ครับเอาลองเบิ่งเนาะก็เที่ย เอฟ ซี เฮาโชคมันไปนำกัน
ครับผมมันเหลียวบ่เห็น <laughs> มันกะมีผาดมีนี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับ เอาแค่นี้นะครับเซียนนนท์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมคือกันครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม รอบหน้าเจอกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอให้เขา ครับ ขอให้เขาเนาะ
ครับขอให้เขาละลุ้นอยู่ครับ
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆครับเซียนนนท์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็มาแล้วนะครับ ตัวเลขเซียนนนท์ กำลัง นี่ก็มาพอดีนะครับ ครับเฮาเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนนนท์นำกันนะครับ ครับก็มาตามครับตัวเลขเซียนนนท์เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ วันจันทร์ครับ จันทร์ที่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนา เปิดตัวใหม่เด้อครับเด้อของเซียนนนท์ แต่ว่าก็น่าติดตามครับ ตามที่เพิ่นส่งข้อมูลมาให้เซียนนาดีเบิ่งก็ น่าติดตามนะครับ เอฟ ซี ท่านใดบ้านนี่นั่นก็ เบิ่ง เบิ่งรอไว้ก่อนก็ได้ครับเฮาจับตาเบิ่งว่าเลขเพิ่นสิเข้าอีกบ่เฮาก็จั่งค่อย ตามลุ้นตามเสี่ยง ไปนำกันครับ <coughs> ลาวพัฒนาเซียนนนท์ เซียนนนท์ เขียนถูกบ่ถูกเด้อบัดเซียนนนท์นี่ล่ะเอ้า เซียนนนท์หนองคาย เพิ่นอยู่หนองคายครับเพิ่นไปทำงานอยู่ กรุงเทพครับ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้หนองคาย เพิ่นว่าคำนวณมาแล้วได้เป็นเดือนแต่ว่าเข้าตลอดนะครับ คำนวณมาแล้วเป็นเดือนแต่ว่าเข้าตลอดเดือนหนึ่งก็หลายงวดอยู่เด้อพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งก็สามเทื่อ เดือนหนึ่งก็สิบ่สี่อาทิตย์บ่ครับสี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์ก็ประประมาณสี่สามสิบสอง สิบสองงวดครับเพิ่นคำนวณมาได้แล้วสิบสองงวดบ่เคยพลาดจักเทื่อท่าน ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับ <coughs> อันนี้เซียนนนท์นี่ บ่บอกว่าเลขวิ่งตัวใดเด้อครับเด้อเดี๋ยวรอบหน้าผมสิติดตามให้ เพราะว่า บ่ได้เพิ่นส่งมาให้นะครับบ่เป็นเลข บ่เป็นเลขวิ่งนะครับเพิ่นจับตะคูมาให้เด้อครับเด้อ ครับ สูตรบนอันนี้เลขบนนะครับบ่แม่นสูตรบนอันนี้บนนะครับ เจ็ด สอง ไปกลับพร้อมนะครับเด้ออย่าลืมไปกลับ เลขบ่หลายหางนะครับเจ็ดสองแล้วก็ สองสองครับ แล้วก็เจ็ดเจ็ด ครับเจ็ดเจ็ด อันนี้ บนนะครับ นารุ่นครับนารุ่นตัวเลขเพิ่น ครับของ เซียนนนท์นะครับตัวเลขของเซียนนนท์ อันนี้ ครับก็ ย่างละสามคูนะครับบนกับล่างนารุ่นนะครับ เก้าสี่ครับเพิ่นว่าบ่เคยพลาดจักเทื่อเด้อพี่น้องเฮาก็ ใส่ พิจารณาเบิ่งเอานะครับ สี่สี่ สี่สองครับ เดี๋ยวสุดเน้นนะ เพิ่นบอกให้เน้นตัวใดนะครับเดี๋ยวผมสิ ปากกามาร์กให้พี่น้องเห็นชัดเจนเลยนะครับ ล่าง ชุดจับคู่สามตัวนะครับ เลขสามตัว สามตัวก็ต้องเป็นสามตัวไทยนะครับ สี่ เจ็ด สอง สี่ สอง สอง สี่เจ็ด เจ็ด สามตัวบน สามตัว ตัวบน สามอ้าวเขียนสามตัวก็ได้ ปันบ่ได้หนังสือบัดนี้ สามตัวบน สุดสี่คู่นะครับมีสุดสี่คู่พร้อมสำหรับตัวเลขรอบนี้เพิ่นให้มา เป็นเลขสี่คู่พร้อมนะครับ ก็น่าจะเป็นบนเป็นล่างเฮา เอฟ ซี ท่านไหนเคย ก็น่าสิรู้นะครับสำหรับข้อหวยลาวพัฒนา อันนี้ เก้าสี่ เจ็ดสองครับ เก้า สี่ สองสอง โอ้เห็นเขาให้เพิ่น เก้าสี่ เจ็ดเจ็ด สี่สี่ เจ็ด สองครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับเด้อ ตัวเลขของเซียนนนท์นะครับ ครบชุดนะครับ เซียนนนท์หนองคาย เลขวิ่งเพิ่นบ่ให้มาแต่ว่าเพิ่นให้คู่เด่นมานะครับเด้อ ครับ ครับสำหรับตัวเลขรอบนี้ครับ สามตัวบนอันนี้ สุดซี่คู่นะครับ ครับบันเรียบร้อยแล้ว ครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับก็สำหรับ วันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาเซียนนนท์นะครับ เซียนนนท์หนองคายครับ อันนี้มาไหมครับเปิดตัวไหมของเซียนนนท์เพิ่นครับเพิ่นอยาก นำแนวทางให้พี่ให้น้อง เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันครับเพราะว่าเพิ่นว่ามันเข้าดี เลยอยากส่งมาให้เซียนนาดีเบิ่งนะครับให้ไปนำเสนอให้พี่ให้น้อง ครับชุดจับคู่ครับมีเจ็ดสอง สองสอง เจ็ดเจ็ดนะครับเด้อเป็นเลขบนครับ อันนี้เป็นเลขบน ชุดเก้าสี่ สี่สี่ สี่สองเป็นเลขล่างนะครับเด้อ เฮาก็ต้องบนล่างไว้อยู่แล้วล่ะครับ เด่นสี่สองนะครับคู่เดียวครับเน้นๆเลยว่าเพิ่นว่า ครับชุดสามตัวก็สี่เจ็ดสอง สี่สองสองนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ชุดสี่คู่ครับเลขสี่คู่ เก้าสี่เจ็ดสอง เก้าสี่สองสอง เก้าสี่เจ็ดเจ็ด สี่สี่เจ็ดสองครับก็แสดงว่า เลขชุดนี้สิเป็นเลขล่างเลยครับเด้อระหว่างเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสี่กับสี่สี่นี่ครับตัวท้ายนี่เป็นเลขบนเด้อครับเด้อ เพิ่นก็เขียน บรรยายให้เราฟังเนาะครับนี่ เปรียบว่าเป็นบนนะครับเจ็ดสองนี่ ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ของเซียนนาดีรอบนี้โชคมันไปนำกันกับเซียนนนท์นะครับเซียนนนท์หนองคายครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมา ก็ขอขอบคุญขอบคุณเซียนนนท์หนองคายด้วยครับเด้อส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีได้เสนอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมไปนำกันครับ ครับก็ขอให้มีโชคมีหมานไปนำกันครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ